ก็ได้บทสรุปกันเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดตกลงทำสัญญา กับรูเบน อโมริม จะมาเป็นโค้ชให้กับปีศาจแดงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด หลังจากที่ปลดอีริกเทนฮากไปเมื่อ สัปดาห์ที่แล้วนะครับ <laughs> ก็แต่ว่าอโมริมจะยังไม่ได้มาคุมทีม แมนยูใน ช่วงนี้นะครับ เพราะว่ามันก็ติดเงื่อนไข ของสโมสรสปอร์ติ้งลิสบอนนะครับ จะมา คุมทีม อย่างเป็นทางการปลายเดือน นี้นะครับ นัดแรกถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นนัด ที่เจอกับอิปสวิชทาวน์นะครับ ช่วงนี้ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ต้องใช้บริการ <coughs> เขาเรียกอะไรนะ พี่ม้าใช่ไหม <laughs> มี nickname กันหมดแล้วทุกวันนี้นะ <laughs> พี่ม้านะครับ รุสฟานนิสเตรอยนะครับ ก็ ผลงานของฟานนิสเตรอยนัดแรกก็สามารถ ถล่มเลสเตอร์ซิตี้ คาราบาวครับนะ <laughs> ทีมสำรองของเลสเตอร์ซิตี้เอา <laughs> นะโอเคนะนะก็โอเคอยู่นะครับ เพราะว่าโอเคฟานนิสเตลรอยนี่เขาเป็น ปีศาจแดงอยู่แล้วนะครับ เลือด ผีอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นก็ไม่ต้องอะไรมาก การมาของอโมริมก็ เดี๋ยวต้องดูต่อว่าฟานนิสเตลรอยจะยังอยู่กับ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือจะ มีการเปลี่ยนแปลงอย่างไรนะครับ3นัด โดยประมาณที่จะต้อง คุมปีศาจแดง ทั้งใน พรีเมียร์ลีกสุดสัปดาห์นี้เลยนะครับถือศึกหนักเลย พบกับ สิงโตน้ำเงินครามเชลซีนะครับ แล้วก็จะไป ยุโรปนะครับทัวร์ยูโรป้า ซูเปอร์ลีกนะครับ แล้วก็เจอใครไม่รู้อ่ะชื่อทีมยังไม่คุ้นเลยนะครับ แล้วก็มีพรีเมียร์ลีก อีกนัดหนึ่งมั้ง ก่อนที่จะพักเบรกทีมชาติผมไม่แน่ใจนะครับเดี๋ยวต้องไปดูโปรแกรมอีกทีนึงก็ยินดีต้อนรับรูเบน อโมริมเข้าสู่สมรภูมิพรีเมียร์ลีกนะครับขอให้โชคดี พรีเมียร์ลีก สุดสัปดาห์นี้นะครับวันนี้วันเสาร์ ที่2พฤศจิกายนนะครับ <laughs> นะ ทีมใหญ่ หัวตารางลงเล่นกันครบเลยคืนนี้นะครับเริ่มตั้งแต่ หัวค่ำเลยนะครับ อาร์เซนอล ปืนใหญ่อาร์เซนอลนะครับจะ พบกับศึกหนักเลยนะครับพบกับนิวคาสเซิลยูไนเต็ด นิวคาสเซิลยูไนเต็ดที่เพิ่งจะ เคลียร์ เชลซีตกรอบ คาราบาวคัพมานะครับ ค่ำนี้ น่าจะทุ่ม ครึ่งมั้งทุ่มหนึ่งหรือทุ่มครึ่งเวลามันเปลี่ยนต้องขออภัย เดี๋ยวไปดูกันอีกทีนะครับ นิวคาสเซิลยูไนเต็ดเปิดบ้านต้อนรับปืนใหญ่อาร์เซนอล ถ้าอาร์เซนอลสามารถเอาชนะนิวคาสเซิลได้ก็จะทำแต้มจี้ติดแมนซิตี้กับลิเวอร์พูลขึ้นมานะครับ ตอนนี้อาร์เซนอลมีคะแนนตามหลังลิเวอร์พูลอยู่ 4 แต้ม ตามหลังจ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้อยู่ 5 แต้ม ก็ติดตามคู่หัวค่ำนะครับ ส่วนคู่ดึก เตะพร้อมกัน 4 ทุ่มนะครับ จ่าฝูงแมนเชสเตอร์ซิตี้คืนนี้จะออกไปเยือนบอร์นมัธ บอร์นมัธที่เพิ่งจะเอาชนะอาร์เซนอลในพรีเมียร์ลีกมาเมื่อนัดก่อนหน้าโน้นนะครับ โอ้โห ก็ประมาทไม่ได้แหละ เพราะช่วงนี้ซิตี้เองก็มีปัญหาตัวผู้เล่นบาดเจ็บกันหลายคนนะครับ ในตำแหน่งที่จะมาผู้เล่นเป็นผู้เล่นทดแทนนะครับ แต่ทีมใหญ่ยังอยู่ครบอ่ะ แต่อยู่ตามรายงานข่าวนะครับ ก็ติดตาม เพราะว่าในขณะเดียวกันเวลาเดียวกันนะครับลิเวอร์พูลนะครับ หงส์แดงลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับไบรตันอีกครั้งหนึ่ง ยินดีต้อนรับไบรตันอีกครั้งหนึ่ง หลังจากที่เจอกันเมื่อกลางสัปดาห์ในศึกคาราบาวคัพ ซึ่งลิเวอร์พูลก็กว่าจะเอาชนะไบรตันได้นี่ก็คือจับว่าอย่างนั้นละกันนะครับ หายใจไม่ทั่วท้องกันเลยทีเดียว เพราะฉะนั้นคืนนี้เด็กหงส์ก็ต้องรวมจิตรวมใจนะครับ ไปแอนฟิลด์นะครับ ถ้าต้องการลุ้นแชมป์จังหวะอย่างนี้แหละ ต้องละเอียดต้องเน้น โดยเฉพาะเกมในบ้านก็ต้อง 100% นะครับ เพราะฉะนั้นคืนนี้ 4 ทุ่มส่งใจไปแอนฟิลด์นะครับ เดี๋ยวหลังเกมมาพบกัน มีสุขทุกคนนะครับ ยินดีที่พบกันวันนี้ สวัสดีครับ